แอร์พรมาแน่ เพื่อ ขยับมา แน่ใจ พอเพียง พอเพียงมานี่เลยนะ
ถึงนี้นะครับดังนั้นวันนี้นะครับโรงเรียนบ้านหนองช้างคืนนำโดยท่านผู้อำนวยการสุเพียรโกกาธรรมคณะครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองช้างคืนจึงได้ร่วมกันจัดกิจกรรม ทำบุญตักบาตรแล้วก็ถวายราชสดุดีรวมถึงปฏิญาณตนในการเป็นข้าราชการ ที่ดีนะครับเพื่อถวายนะครับเป็นพระราชกุศลและก็แสดงถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในสามสถาบันอันเป็นที่รักและเคารพยิ่งที่คนไทยทุกคนจะต้องเทิดทูนไว้
ผล
ขอตัวแทนพี่ๆหนึ่งคนนะครับช่วยเก็บถุงพลาสติกเล็กน้อยนะครับ ที่รัก น้อง วิ่งไปใส่มาแล้ว นู่นไปดูไปหลังนู่นเอาใส่ ที่เข้า ลูกแรก 3 3 5 1เลย
นี่สิ เดี๋ยวเราดูที่เพจ
ระหว่างนี้
โรงเรียน
นะครับ ตั้งจิตอธิษฐานระลึกถึงเพื่อ ความสูญเสีย ที่เกิดขึ้น ดังนั้นนะครับทางสถานีกษัตริย์ไทยชาวเมืองมหาชาตินะครับก็ ต้องแสดงความไว้อาลัยนะครับรวมถึง น้อมรำลึกนะครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลนะครับนั้นให้แก่ผู้วายชนนะครับต่อการสูญเสีย ในทุกๆชีวิตนะครับ แล้วก็ เรียกร้อง
อ่ะเก็บนี่
ชาติก็ที่รักเจ้าอยู่หัวใน ของชาติไทย ในช่วงบ่ายวันนี้ครับก็จะเป็นกิจกรรมบูรณาการกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนะครับร่วมกับทางฝ่ายวิชาการโรงเรียนบ้านหนองช้างคืน จัดกิจกรรมวันภาษาไทยบูรณาการร่วมกันกับวันสุนทรภู่นะครับ เพื่อ จัดกิจกรรมนะครับการเรียนรู้ จัดเก็บผลงานนักเรียนเพื่อไปเอาเข้าแฟ้มหรือเข้าเล่มรายงานนะครับแทรกเป็น เอกสารด้านหลังของลูกเล่มรายงานวันภาษาไทยใดๆนะครับฝากคุณแต้วด้วยนะฮะ <laughs> ได้กับฝากตลอด เพื่อสมสรอบที่9ล้านจะมาดูนะครับ <laughs> ขณะนี้อาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าทั้ง5รูปนะครับยังอาสน์นะครับบริเวณบนเวทีอาคารอเนกประสงค์นะฮะ กราบอาราธนานิมนต์ครับ
เข้าวิดีโอนะ
นะครับเมื่อพร้อมแล้วให้ทุกคนอยู่ในการสำรวมนะครับลำดับจากนี้ไปจะเข้าสู่โอกาสนี้นะครับใครขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสุเทียนโกกาธรรมผู้อำนวยการจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ขอเรียนเชิญครับ ทุกคนพนมมือนะฮะ พนมมือนะฮะ บัดนี้ขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้อำนวยการสุเพียรโกกาธรรมนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองช้างคืนเป็นอย่างยิ่งครับ ลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวว่าตามครูเราค่อยว่าพร้อมกันตอนอรหังนะฮะอันนี้ว่าตามครูก่อนนะ พร้อมนะครับ โอเค อินิมาสการเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อินิมาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อินิมาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ ว่าพร้อมกันนะครับอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิกราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ นะมามิกราบ ดังนั้นว่าตามครูแล้วกันนะครับเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังส ระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
อะทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
อะทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปะมาทัฏฐา